สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอรับสู่เกม Unturned แล้ววันนี้อยู่กับผู้กำลังรับชมคุณไกด์ Channel นะครับ กับคุณเกตจังนะครับ ไกด์คงกับเกตจัง สวัสดีครับคุณเกตครับ สวัสดีครับ
กินดีโดอยู่ครับ
โดคิงโดคิง ไปเราจะไป airport กัน จาก part ที่แล้วนะครับ ที่ เป็นคลิปของการที่ว่าเอาไฟฉายเคาะหัว นะครับ แล้วก็กลับมามีตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก ภาคนี้นะครับ เรามีของเต็มตัวไปหมดเลยนะครับผมแต่ละอันก็มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ
ไม่เต็มตัวครับ เหลือ บางช่องครับ
ก็เขาเรียกว่าเต็มตัวครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ แล้วก็ จะมาตามล่าหา airport ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า airport อยู่ไหนนะครับฮะ อะไรใครกินอะไรฮะ นี่ก็ไม่ใช่ airport แต่ผมก็จะเข้ามาหาของนะครับ เดี๋ยวเวลาจอดรถแบบเฟี้ยวๆปล่อยให้รถไหลไป
สุดยอดมากเลยครับเนี่ย
เฟี้ยวจัด เขาเรียกเฟี้ยวจัด อือ อืออือ
คุณครับ และไอ้ที่คุณว่า ลูกซองแฝดติดไอ้นั่นติดกล้องครับ ได้ยินเสียงซอมบี้ครับ
ก็ มีผมมีลูกซองแฝดติดกล้องนะครับ ซึ่งถามว่าติดกล้องยังไงนะครับ บางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละ แต่บางคนที่เพิ่งโหลดมันเล่นเนี่ยนะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้หรือว่าอาจจะยังไงนะครับ ให้ถือปืนที่เราอยากจะติดกล้องไว้นะครับ แต่ว่าเราต้องมีกล้องเก็บไว้แล้วนะครับ กดตัวทีค้างนะครับ แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ กดไปที่พิกัดกล้องตรงนี้นะครับผมแค่นี้เองไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ยากครับ
ช่างมันเถอะ
คุณกินนมบ้างไหมครับ เย็นมากเลยครับ
ปึ๊บ
คุณไม่เก็บแท่งเรืองแสงครับ
แท่งสิวเหล็กขึ้นบูชายัน
ไม่เกี่ยวครับ
เตอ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 
ซูโม่สแลม
เตอเตอเตอ
บุ้ม
เตอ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 
เหวี่ยงเพื่อให้ซอมบี้มันมาเนี่ยนะ
น่านะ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  นะตอนนี้นะฮะผมก็มีหมวก เฟี้ยวๆเงาะ
ใส่เสื้อนะ ไม่ใส่อ่ะ
ใส่ทำไมล่ะเรามีเสื้อเฟี้ยวๆอยู่แล้ว
อันนี้ใส่เวลาเราหนาว เจอแม็กด้วยฮะ แม็กก็สี
สีอะไรเหมือนไฟไหม้ ไฟไหม้บ้าน
เอารถให้มันแดงขึ้นดิ มันรถคันนี้มีน้ำมันอยู่
โอ้น้ำมันเพียบเลย
ก็ใช่ไง
ไหนขอดูรถของเราหน่อย มีรถสีชมพูไหม
คันน้ำเงินเยอะกว่าเราควรเอาคันน้ำเงิน
ให้มันเป็นสีชมพู
เพราะว่าเมื่อตอนนั้นผมเอาน้ำมันมาเติมไว้ฮะ
แค่ให้หัวใจของเราได้รู้
ตอนนั้นผมเอาน้ำมันมาเติมไว้
ให้รถคันนี้เป็นอ้าว
ผม เมื่อตอนนั้นผมจำได้เลยฮะ
ให้รถคันนี้เป็นสีชมพู
ผมเอาน้ำมันมาเติมไว้
เดี๋ยวเข้าไปคราฟผ้าก๊อตผ้าพันแผลกัน
คุณไม่รู้หรอกนะว่าผมไม่นี่ มัน
รู้ก็เพิ่งบอกอยู่เมื่อกี้ ไป
คุณไม่รู้ว่าผมมาเติมน้ำมันตอนไหน
ตอนนี้นะฮะ เติมน้ำมันตอนที่เติมตอนนี้นะฮะเราก็ มีแผลอุ้ย ถังน้ำมัน
เรามีแล้ว
แต่มันหมดเราก็ทิ้งไปแล้วเราก็เอาอันใหม่มาที่มันเต็มแย่ไป
กวน
อ๋อหมอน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 นะครับหมอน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 
จะนอนเลยเหรอครับถึงเก็บหมอนมา
หมอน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  ตอนนี้เราก็จะไปหา airport นะครับ
airport นะครับไม่ใช่อัวพอร์ตครับ ไม่จำเป็นอย่าชนนะ
ชนไปเลยฮะกลัวอะไร
โอ้นั่นดิ เมื่อไหร่จะปิดไฟตรงหัวได้เลยนะคุณไกฮะ
เดี๋ยวค่อยปิดทีหลัง อ่ะเราเข้ามาในหมู่บ้านนี้ก่อนดีกว่า เผื่อมีของ
เข้าเพื่อฮะ เข้าไปก็ไม่มีอะไรฮะ
มีนี่ไงทางไป airport
แอร์แพดทำไม่ใช่ airport
แอร์ฮะอะไรนะ
airpad นะไม่ใช่ airport
เราจะแผ่จะ port ก็ช่างมันเถอะ
โอ้นั่นดิ สูตรใหม่เหรอ ใหม่เกิน
หืม
ฮะ
รถคุ้นๆเหมือน รถ คุ้นๆเหมือนรถพี่เลย เหมือนรถพี่เลยใช่ด้วยน้ำมันเยอะกว่าด้วย ไป น้ำมันตั้ง
จัดเต็มฮะ
60กว่านะ
ตอนนี้เหลือ60แล้ว
อันนั้นแค่40อันนี้ตั้ง60
Airport
ใช่ อย่าหัวบางเนี่ยใช่ใช่ใช่เนี่ยแหละ
ไม่ใช่
airport คนไม่เคยเล่นจะนี่ไงเนี่ยมันเขียนว่า airport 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 อุ้ย
คนในนี้ให้ทั่วก่อนนะฮะ
สะดุ้งขี้หดเลยทีเดียวนั่นไง
ขี้หดจริงๆฮะ
หดเข้าไปในตูดนะฮะ
ตลกเกินนะ
เดี๋ยว
<laughs>
อ่ะ อุ้ย สะดุ้งเลย
กระโดดฟาดหัว
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งเลย เอาหมวกอะไรทิ้งดีเอาหมวกนี่ทิ้ง เก็บ อันนี้ นี่เดี๋ยวจะใช้ให้ดูว่าอันนี้มันมีประโยชน์ยังไงดู วิ่ง
ชึบโอ้โห มีประโยชน์จริงๆหมอกเต็มเลย
ให้มันเป็นสีเขียว
หมอกเต็มเลยพี่ไก่แยกไม่ออกเลยอันไหนอันไหนอันนั้น
หืม
อันนี้มันสีดำสีดำอันนี้สีขาวหรือเปล่า
ไม่เยอะเหมือนกัน ช่างมันเถอะ มันเลยใส่หน้าจอ
ขอโทษครับ
เดี๋ยวก่อนนะ เก็บมา
จะเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว อัพ skill
โอ้โห
ก็อัพเกือบเต็มหมดทุกอย่างแล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
ก็ณตอนนี้ก็ขอ
อัพเลือดดีกว่าไหมโอ้ไม่ได้ฮะ
นี่ ไหนได้อยู่ ไม่ได้อะ เอา ไม่มีละ
เลือดมันต้อง125นะฮะ น่าจะใส่
เราสามารถนำรถเข้ามาใน airport ได้นะฮะไม่เชื่อลองดูนะฮะ
โอ้โห สีรถไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับเนี่ย
ปิดไฟ
ปิดเพื่อตอนกลางคืนอยู่ฮะ ตอนกลางคืนอยู่ฮะจะปิดเพื่อ
เฮ้ย
เห็นไหมซอมบี้มาเลยฮะ
โอ้โห
เลิกใช้ได้ยังเนี่ย
สามเลยนะครับ
คุณกายฮะเลิกใช้ได้ยังฮะ
ยังฮะ
แยกสีไม่ออกเลยฮะ
เรียบร้อยครับ
สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ
ไม่เกี่ยว
อ๋อลืมฮะ ฟึ่มโอ้โหรถบินกัน
รถละ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น เราสามารถนำรถเข้า airport ได้
ซุ่ม โอ้ยโป๊ะเชะเลยฮะ
ให้มันได้อย่างนี้
โอ้ตั้งนานเพิ่งจะมาลดให้นะฮะ
ขอ
59% นะ
ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ที่สนับสนุนนะฮะ ก็สปอนเซอร์ไม่ใช่ฮะสปอนเซอร์นะฮะก็มี
ผมเนี่ยฮะสนับสนุน โอ้เข้าได้จริงๆฮะ
ถ้าถามว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มี
มีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่งด้วย
ไม่ใช่สปอนเซอร์ที่ดังๆนะครับแต่ก็ มีสปอนเซอร์ที่เป็นวงเพลงวงหนึ่งนะครับ
อ๋อใช่แล้วฮะโอ้โห
ชื่อวง Boy Street Beatbox นะครับผมก็เป็นวงของผมเองนะครับ เอ้ย
โอ้ย เอ้ยใช้
เดี๋ยว
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะเอาไปวางตรงนั้นเลยฮะหน้าประตูฮะ
ตรงไหนดีวะ บางคนถามว่านี่คืออะไรเดี๋ยวจะใช้ให้ดูฮะเดี๋ยวจะเดินเหยียบให้ดู
ไม่ควรเดินนะ
วิ่งเลยละ
ตายฮะมีตายฮะ
เดี๋ยว
เราต้องรอพวกซอมบี้มา
เธอ
แถวนี้ไม่มีซอมบี้เลยเหรอ
เธอยังคิดถึงฉันไหม
รู้สึกว่าที่นี่คุณไกด์เขาจะเคยมาเลยนะฮะ
คิดถึงฉันไหม คิดถึงฉันไหม
<coughs> ใครคิดถึงคุณล่ะ
เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล
โอ้ย
พาเรามาไกล
จะบาดไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ขอของกิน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 
กินของกินของกินของกินเอ้าเอ้าเอาเอาเอา
อือฮึ
เอาเอา
ดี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 
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว โคล่า
ไม่ควรกินน้ำอัดลมนะฮะ
ช่างมันวางตรงนี้แหละ ไปเก็บปุ๊บ ไป
เปลี่ยนอันได้ไหมฮะเลิกใช้เหอะฮะ
ไม่ได้
เลิกใช้เถอะฮะ
ตอนนี้เราก็เจอ airport นะครับ
ยังไม่จบกับ AirPods อีกเหรอฮะ เลิกใช้เถอะครับ ดีมากครับ
ไปเถอะ ปิ๊บ
ชิง ชัวมั่วแชะ
เดี๋ยว
มันคือเย็นแท้
นะฮะภาคนี้เราก็หา airport เจอแล้วนะครับผม
ใช่แล้วครับ
ซึ่ง เราก็ขอลากันแค่นี้นะฮะเนื่องจากเราหา airport เสร็จแล้วคลิปนี้เราก็อยากจะสื่อให้รู้ว่าเราหา airport เจอแล้วแค่นั้นเองนะครับเราก็ไม่มีอะไรมาก
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
เจอครับแค่มีปัญหานิดหน่อยนะ แค่อยากจะลั่นแก๊ปอะ อยากจะเล่นแก๊ปใครก็ได้บางคนบางคนนะ
เดี๋ยว เรามาตรงนี้หน่อยหนึ่ง
ถ่ายให้ท่านผู้ชมรู้นะฮะ
เฮ้ย
ท่านผู้ชมทุกท่านที่มีอายุ
โอ้ย ผ้าก๊อซพันแผลผ้าก๊อซพันแผลมีตั้ง6
ต่ำกว่า5 ปีนะ ต่ำกว่า5 ปีห้ามดูนะครับ
ดูได้นะฮะ
ดูเพื่อฮะ
อย่าไปเชื่อเขานะครับ เอ๊ะเหมือนจะจบก็ไม่จบนะ เดี๋ยวเราลองมา test อันนี้ดูก่อนดีกว่าให้คุณผู้ชมเขาได้เห็น
เนี่ยพึ่งเลยดีกว่าไหมฮะ
เรามา test เรามา test เรามา test ดู
เดี๋ยวพวกซอมบี้มันก็แห่กันมาหรอกฮะ
ก็ดีดีฮะเรามา test ดู
ลืมไปเรามีลูกกระสุนต้องเยอะนี่ฮะ
ก็ใช่ไงเราก็เลยต้องลองมา test ดู
เทสเทสสีเทสเทสสีเทส
ปึ๊บ เวลาเล่น Unturned นี่ผมไม่กล้ากระโดดลงจากตึกนะฮะไม่ว่าจะเตี้ยแค่ไหนฮะตึกอะ
กระโดดทีกระดูกหักเลยฮะ
เสียวกระดูกหักมากๆนะฮะ
ผมเคยกระโดดแล้วกระดูกหักจริงฮะ
อ๋อ
กระดูกหักแต่ไม่ตายนะฮะ เทพมากเลยฮะ
เราจะมาออกข้างหลังกันเพราะว่าข้างหลังมันออกง่ายกว่านะครับ
ก็ใช่แล้วฮะ
ซึ่งถ้าเกิดเราออกข้างหน้าเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ฟุ่มลอยนะครับ
ไม่ค่อยลอยนะฮะ เดี๋ยว
เราจะไปหาแถวๆที่ซอมบี้มันเยอะๆนะครับแล้วเราก็จะเทสลูกซองคู่นะครับ
ซองแฝดตั้งหากฮะ
ซองสองลูครับ
ลูกซองนั่นแหละฮะเขาเรียกว่าลูกซองแฝดฮะ
ปะบ้างนะครับ
บ้าๆนะฮะ
เดี๋ยว
ชูสองนิ้วให้ท่านผู้ชมเห็นนะ
เดี๋ยวก็วันนั้นหรอกฮะ
นี่
อ่อมนะฮะอ่อมนะฮะอ่อมเลยนะฮะ
สองนิ้วสองนิ้ว พี่กายฮะ ชนะสองนิ้วฮะ นี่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 
เฮ้ยทำไมแถวนี้ซอมบี้มันไม่มีเลย
ไม่เหมือนใคร และไม่เหมือนใคร และไม่อยากที่เล่น
เอาเป็นว่า part หน้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา test กันดีกว่าเนาะ
ขี้เกียจเล่น เฮ้ย
ดีไหม part หน้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา test ให้ท่านผู้ชมดู
เมื่อกี้ผมเห็นรถมันมีคนขี่มาทางนี้
มีคนขี่ ไม่ใช่รถคันเก่าเราที่เราทิ้งไว้
แล้วทำไมเมื่อกี้เห็นมัน ไอ้นี่
ก็เราขับรถอยู่นี่ไง
เมื่อกี้รถคันสีฟ้าทำไมมันไหลลงมา
มันไม่ได้ไหล มันไม่ได้ไหล
มีคนมาขับ
มันไม่ได้ขับปล่อยรถให้ไหลไป อ่อมนะฮะอ่อมวันนั้นครับอ่อมวันนั้นครับอ่อม
บีไกด์รู้แล้ว ทำไมของมันถึงหายแล้วหาไม่เจอเพื่อนมาขโมยไปดิ
ทำไม เดี๋ยวเราจะเล่นก่อนนะฮะ
เพื่อนชื่อว่าฮีโร่
ยิงหัวนะฮะ ยิงหัวไปเลยนะครับผม ใส่ไป ใส่ไปอีกนิดนึงโอเคครับ
เพื่อนมันชื่อว่าฮีโร่
พอเราเทสเสร็จนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับ
พี่ไกด์
ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะอุ้ย
เพื่อนมันชื่อว่าฮีโร่
ของเต็มตัว เฮ้ยของเต็มตัวแล้ว ฮีฮ่า แล้วเราวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เพื่อนมันชื่อว่าฮีโร่นะ